สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าเขาบริหารไม่ได้แล้วเขาจนกระดานหมดแล้ว นะฮะความน่าเชื่อถือนักลงทุนจะไปลงทุนเนี่ยไม่มีละ เอาพูดง่ายๆอย่างผมพูดเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะหุ้นส่วนคิดยังไงแสดงความคิดเห็นหน่อยคุณถ้าเป็นนักลงทุนคุณพร้อมจะลงทุนไหมเศรษฐกิจตอนนี้ดีวันดีคืนมีกินมีใช้ร่ำรวยกันหรือยัง นะฮะ ตอบคำถามผมใต้คลิปกันหน่อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะก็คงจะนำเรื่องของการแจกเงิน นะครับเรื่องการแจกเงินซึ่งแจกมาแล้วก่อนหน้านี้ สามหมื่นห้าพัน ล้าน หนึ่งพันสามร้อย ล้าน คราวนี้จะมีการกู้กันมาอีกเพื่อที่จะเอามาแจกประชาชน
เอ่ออันนี้ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะในในในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อที่ select กลุ่มแรกมาก่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเอ่อบางคนอาจจะ พูดแบบเอ้ยทำไมไม่ให้เงินสดเหมือนเดิมนะคะจริงมันเป็นนโยบายในเรื่องของ Digital Wallet ตอนแรกแต่จริงๆก็ตามพื้นฐานของของที่มาทั้งหมดคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเข้าไปสู่เทคโนโลยีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะตั้งแต่ตอนเอ่อหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยระบบมันต้องใช้เวลาและเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรกที่เป็นเรื่องของเงินสดไปเนี่ยก็คือจำเป็นมากแต่ตอนนี้เนี่ยพอเรื่องระบบใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็ก็กลับมาเป็น Digital Wallet ที่ที่จะต้องเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบผ่านเทคโนโลยีไปด้วย
ครับยืนยันเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเพิ่งจะมีการประชุมกันไปภายในก็ทุกอย่างคืบหน้านะครับตอนนี้ก็รอการเชื่อมระบบกับทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆกับทุกสถาบันการเงิน เรียบร้อยแล้วครับกำลังทดสอบแล้วก็รอเชื่อมระบบคือมันต้องเปิดเวลาให้ ภาค เอกชนเนี่ยธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆเข้ามาเชื่อมกับเราให้ครบถ้วน เร็วๆนี้ครับไม่ได้มีอะไรครับ ไอการบรรจุวาระครม.ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อำนาจผมผมตอบไม่ได้แต่ว่าเชื่อมันมันจ่อแล้วแล้วก็ไม่มีไม่ได้มีประเด็นอะไร
จริง ๆ มันก็ต้องมีบทเรียนบ้างคนเราเราเนี่ยไม่ใช่สิงสาราสัตว์นะเราเป็นคน
อืม ค่ะ
ซึ่งมีความรู้สึก เรามีความรู้สึกว่า แจกไปสองทีตัวเองก็รู้ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วยังจะตะบี้ตะบันแจกไปไหน
ก็ยังจะแจก
แต่เขาอาจจะรับปากไปแล้วไงตอนหาเสียงไงพี่บุญยืนพอพูดไปแล้วมันถอยไม่ได้เข้าใจใช่ไหม
แต่เงินที่เอามาแจกเนี่ยไม่ใช่เป็นเงินคดพ่อคดแม่เขานะ
อืม
มันเป็นเงินอนาคตที่เขากู้มาแล้วก็เอามาให้เราใช้ก่อน
แล้วคนที่ใช้หนี้คือ
คน คือเรานี่แหละ
พวกเราทั้งประเทศ
เราทั้งหมดอย่างบุญยืนเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนอะไรกับใครเลยเราก็ต้องช่วยใช้หนี้ด้วยมันไม่ใช่มีเงินถ้าถ้าสมมุติว่ารัฐบาลมีเงิน
อืม
แล้วเอามาแจกแล้วไม่ต้องใช้หนี้
อืม
อันนั้นก็ไม่ว่าอะไรแต่นี่มันคือกู้มา
อืม
คือจนไม่มีจะกินแล้วอะยังอวดรวยอะมันมันเหมือนกันอะมันเหมือนแบบ ตัวเองก็ไม่มีตังค์เออ
ใช้ชีวิตเฟ้อใช้ชีวิต
เออ
แล้วคุณก็ยังฟุ้งเฟ้อคุณก็ยังยังจะกู้เอาตังค์มาให้ลูกไปใช้นู่นใช้นี่ทั้งทั้งที่พ่อแม่เนี่ยมันก็จะตายอยู่แล้วเพราะมันไม่มีเงินมันรู้อยู่
เฟ้อ อ่า
อ่า
แต่ก็ยังไม่วายจะกู้เพื่อเอามาให้ลูกเพื่อให้ลูกชื่นชมว่าพ่อแม่กูรวย
อืม
ทำเพื่อและสุดท้ายเพื่อนบ้านก็ต้องร่วมใช้หนี้ด้วยเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่แค่มึงกับลูกมึงใช้หนี้นะกูด้วย
อืม
ที่ต้องใช้หนี้กับมึงเนี่ย
สิ่งที่คุณทักษิณเองเคยปรามาสว่าผู้นำที่ดีแต่แจกเงินเนี่ยเป็นผู้นำปัญญาอ่อน แต่วันนี้กลายเป็นพรรค
ลูกสาวลูกสาวท่าน
พรรคของลูกสาวของเธอ ทำซะเองเนี่ยนะคะ
เออ
ทีนี้เนี่ย ขอพูดแทนใจของคนไทยธรรมดา
ครับ
เนี่ยนะคะ คุณสมบูรณ์รู้สึกไหมว่าเวลาเราไปไหนมาไหน คือพวกเราเนี่ยอยู่ในวงการ
ครับ
ดิฉันเนี่ยอยู่ในวงการเมืองเราก็เป็นทั้งอาจารย์ครูบาอาจารย์เราก็ต้องเดินสาย
ครับ
ทั้งไทยและเทศ
ครับ
เนี่ยนะคะตามคำเชิญ ปรากฏว่าสิ่งที่โดนถามมากเลยคือว่าจะรอดไหม จะไปไหวไหม
อื
แล้วก็
ม
ไม่เห็นคุณค่าของผู้นำประเทศไทยเลย เอาคุณสมบูรณ์ถามถึงการที่นายกไปต่างประเทศก็ไปหลายที่เหมือนกันเช่นประชุม
ครับ
บิมสเทค ที่ลาว หรือประชุม ที่ดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะคะ หรือประชุมอีกหลายที่ซึ่งนายกไปแต่นายกยังไม่ได้ขึ้นสหประชาชาติ
ครับ
ระดับนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ
อืม
ทีนี้กลับมาดูว่าผลงานของลูกคนสุดท้องของคุณทักษิณ มีอะไรบ้าง ซอฟต์พาวเวอร์ก่อนเธอจะเข้าตำแหน่งสมัยคุณเศรษฐา
ครับ
เคลียร์หรือยัง
ห้าพันล้าน
งบประมาณ ห้าพัน ล้าน งบประมาณเหล่านี้เป็นภาษีจากเลือดเนื้อของพวกเรา
ครับ
ห้าพัน ล้านเนี่ยคุณนึกอะไรออกไหม เอาแบงค์ร้อยเรียงก็คือตึกสองชั้นของตึกใบหยกอะค่ะ เงินนะคะ เงินจากภาษีเราเนี่ยเอาไปถลุงเอาไปใช้กัน
ครับ
แล้วตอบได้ไหมว่าผลสัมฤทธิ์ของนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์กับเงิน ห้าพัน ล้านทำอะไร
ไม่ไม่มีรายงานเลย
แล้ววิธีการใช้งบประมาณมันมีระเบียบ มันมีกฎหมาย
ครับ
นะคะอยู่
ครับ
ตอบได้ไหมมันต้องตรวจสอบ เงินทุกบาททุกสตางค์อันนี้หนึ่งละ
ทำอะไรที่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ทำให้พี่น้องประชาชนมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี
เอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน
อย่างที่เคยได้กล่าวไปค่ะ เงินหมื่นเงินหนึ่งหมื่นบาทนะคะจำนวนนี้ค่ะก็จะสามารถสร้างโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะ
นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจ
แล้วก็ รัฐบาลมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่น้องประชาชนนะคะว่าจะมีการ ใช้ เงินนี้อย่างมีประโยชน์นะคะหรือว่าบางครอบครัวที่ได้มากกว่าหนึ่งคนก็สามารถจะเอาเงินหมื่นมารวมกันได้เพื่อต่อยอดธุรกิจหรือเพื่อสร้างธุรกิจ
นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจ
สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ
เอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน
ก็รัฐบาลมีความเชื่อมั่นค่ะว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
เขาบอกว่าในไตรมาสที่สี่นะครับไตรมาสที่สองนะครับก็จะเริ่มมีการแจกตั้งแต่เดือน พฤษภาเดือนมิถุนายนก็จะมีการแจกระลอกที่สามแจกแน่นอน นะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องประกาศแจกแน่นอนทำทันที นะคราวนี้จะเป็นเงินดิจิตอลทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว นะครับที่ผ่านมานะครับชาญชัยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ดรเจตโทนวนิก นะฮะ ซึ่งเป็นนักวิชาการนะ ดรสมชายแสวงการหรือสวสมชายแสวงการคนเดิมเนี่ยนะฮะ ก็ มีการไปร้องรวมทั้งพี่นกเขานะ ไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้มีการเอาผิดกรณีเรื่องการแจกเงินเนี่ย ตามมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับในรัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ผมเรียนย้ำเรียนย้ำย้ำมันทำไม่ได้ นะครับ พอหลังจากที่มีการร้องเรียนกรณีดังกล่าวเนี่ยสสสวครมนะครับครมชุดเก่าและชุดใหม่ทั้งเศรษฐา และกงอิงต้องรับผิดชอบ นะครับทั้งทางแพ่ง รวมทั้งทางอาญาจะต้องเอาเงินคืนภายในยี่สิบปีดัดหลังไอ้พวกแจกเงินนะพูดง่ายๆคนเขียนรัฐธรรมนูญเขียนได้แบบนั้นเลย นะครับปรากฏว่ารอบนี้เขายังดันทุลังในการแจกอีก ที่ผ่านมา Moody's Investment ธนาคารโลกหรือ World Bank นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศเตือนแล้วนะครับ ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะถดถอย นะครับ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับความน่าเชื่อถือของไทยจากเดิมเนี่ย นะฮะมาเป็นเนกาทีฟหรือเป็นลบ นะครับซึ่งก็ก็ก็คงเป็นคำตอบ ที่ผ่านมาการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะที่โจมตีกันนักหนาว่าปล่อยทหารบริหารแล้วไม่ได้เรื่อง ทักษิณก็บอกโอ้ย ถ้าจะบริหารประเทศกินดีอยู่ดีมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ต้องทักษิณคิดเพื่อไทยทำ วันนี้เป็นไงฮะ ล่าสุดตลาดใหญ่แห่งหนึ่งฮะก็ประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการ ไปไม่รอดธุรกิจต่างๆกำลังทยอยเจ๊งไม่ใช่ทยอยเจ๊งกันเป็นแถว ระเนระนาด นะครับถึงแม้ตอนนี้ก็จะมีการลดอัตราดอกเบี้ย สิ่งที่ตามมาคือประชาชนไม่เชื่อมั่น ไม่กล้า ที่จะทำการลงทุน นะครับเรื่องของการแจกเงิน ยิ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาหมดสิ้นปัญญาในการจะแก้ไขปัญหาละ ปัญหาความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ ก็ไม่สามารถทำการเจรจากับสหรัฐอเมริกาได้ที่ผ่านมาก็อ้างว่า นะมีการจับกุม ดร.พอล แชมเบิลนะฮะตอนนี้ก็ อัยการสั่งไม่ฟ้องละ สั่งไม่ฟ้องก็เป็นข้ออ้างไม่ได้ละ นะครับ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าเขาบริหารไม่ได้แล้วเขาจนกระดานหมดแล้ว นะฮะความน่าเชื่อถือนักลงทุนจะไปลงทุนเนี่ยไม่มีละ เอาพูดง่ายๆอย่างผมพูดเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะหุ้นส่วนคิดยังไงแสดงความคิดเห็นหน่อยคุณถ้าเป็นนักลงทุนคุณพร้อมจะลงทุนไหมเศรษฐกิจตอนนี้ดีวันดีคืนมีกินมีใช้ร่ำรวยกันหรือยัง นะ ตอบคำถามผมใต้คลิปกันหน่อย นะครับ ตอนนี้จะมาแจกเงินอีก ก็ดีฮะสำหรับผมนะเอาผมพูดเสมอนะเอาให้สุดหยุดที่เดิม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  แจกรอบแรก นะครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แจกรอบสอง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท นะครับแจกรอบสามไม่รู้จะเอามาเท่าไหร่นะ แต่จะไปกู้นะออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท นะก็ จากมาแจกก็มาแจกอีกแต่ผมเรียนย้ำนะ ทั้ง รัฐธรรมนูญทั้งพรบวินัยการเงินการคลัง นะครับถ้าไปแจกเงินดิจิตอลก็ผิดพรบเงินตราอีก ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง ต้องรับผิดชอบทั้งทางอาญา และนักการเมืองทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง จะจ้องจะต้องชดใช้ทั้งหมดนะครับ คุณจะเป็นใครที่ไหนอย่างไรอย่าลืมนะ ยังมีพรบห้าชั่วโคตร นะครับหมายความว่าถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันมีการกระทำความผิดแล้วรัฐทำเกิดความเสียหายเนี่ยยึดนายกไม่ได้นะฮะนายกไม่มีเงินพอต้องไปยึดครอบครัวของนายกทั้งหมดนะ นะฮะเขาเรียกว่าห้าชั่วโคตร นั่นคือครอบครัวของคนเหล่านี้นักการเมืองเหล่านี้จะต้องรับผิดชอบ นะครับ ทางแพ่งนะนั่นหมายความว่าเงินไม่พอก็ต้องไปยึดทรัพย์ครอบครัว นะครับทั้งหมด นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งในการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความ ผาสุขถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงและรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน